เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 64 นายอิสระ เสรีวัฒนวุฒิ สส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.ในฐานะคณะ กมธ.การเงินการคลังสถาบันการเงินและตลาดการเงินกล่าวถึงคำสั่งกำหนดมาตรการควบคุมของรัฐเรื่องการห้ามนั่งทานอาหารในร้านให้ซื้อกลับบ้านได้เท่านั้นและมีคำสั่งปิดเข้มเรงงาน 30 วันว่าต้องยอมรับความจริงหลังจากมีประกาศดังกล่าวทำให้ได้ยินเสียงร้องกันระงมเจ้าของร้านเหมือนถูกฟ้าผ่าแบบไม่รู้ตัวแต่ละร้านอยู่ในภาวะเปิดก็ติดปิดก็ตายตัวเลขตลาดธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยมีมูลค่าสูงกว่า 400,000 ล้านบาทส่วนใหญ่มาจากผู้ประกอบการขนาดเล็กวันนี้ต้องแบกภาระทั้งค่าเช่าค่าพนักงานแถมการสั่งอาหารออนไลน์ต้องโดนเก็บค่า Delivery มหาโหดจากราคาขายสูงถึง 30% ประกอบกับมาตรการที่ออกมาอย่างปัจจุบันทันด่วนเป็นเวลาถึง 1 เดือนทั้งที่คลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้นชัดเจนว่าเกิดจากการอยู่ในที่แออัดไม่ได้เกิดจากร้านอาหารที่บังคับให้เว้นระยะห่างและรับลูกค้าได้เพียง 25% นี่จึงเป็นตัวอย่างว่าทำไมเสียงเรียกร้องในโลกโซเชียลมีเดียถึงเริ่มไม่ทนไม่สนไม่กลัวเกิดกรณีจะเปิดร้านใครจะทำไมนายอิสระกล่าวต่อว่ายังมีตัวอย่างผลกระทบของคำสั่งดังกล่าวอาทิกรณีเจ้าของร้านหมูกระทะเป๋าตุงถุงตังอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นร้านหมูกระทะชื่อดังจากข่าวบอกว่าเปิดขายมาเกือบ10 ปีเจอพิษโควิดระลอก 3 จนต้องเลิกกิจการประกาศขายมันทุกอย่างถ้วยถังกะละมังหม้อพัดลมกระทะไฟฟ้าโต๊ะหินอ่อนหวังนำเงินที่ได้ไปซื้อรถ3ล้อพ่วงขายลูกชิ้นทอดประทังชีวิตนี่ยังไม่นับรวมร้านอาหารอีสานหรือร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ใกล้แคมป์ก่อสร้างตามจุดที่ถูกคำสั่งควบคุมอีกจำนวนมากที่เจอผลกระทบจากยาเรงแต่การใช้ยาเรงต้องเยียวยาอย่างทั่วถึงและตรงจุดควบคู่กันไปด้วยนายอิสระกล่าวอีกว่าขอเสนอแนวคิด 4 ย.ไปยังรัฐบาลคือ 1 ยื่นมือช่วยรับซื้ออาหารกล่องหรือวัตถุดิบจากร้านค้าที่ได้รับผลกระทบแล้วแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ต้องกักตัวอยู่บ้าน 2 ยินยอมให้ผู้ประกอบการร้านอาหารและลูกจ้างสามารถตรวจและฉีดวัคซีนได้อย่างเร่งด่วน 3 ยืดหยุ่นชะลอและลดภาระหนี้ให้แก่ผู้ประกอบการร้านอาหารให้การเยียวยาที่เป็นธรรมและยาวนานพอหากสถานการณ์ยืดเยื้อและ 4 ย้อนหลังชดเชยภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการสั่งปิดของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าจ้างค่าไฟโดยชดเชยให้ตามระยะเวลาที่เคยล็อกดาวน์มาในอดีตจนถึงปัจจุบันข้อเสนอเหล่านี้ก็เพื่อพยุงลมหายใจบรรดาร้านอาหารพอจะไปต่อได้ไม่ต้องตัดสินใจเลิกกิจการเหมือนเจ้าของร้านหมูกระทะเป๋าตุงถุงตังที่จังหวัดเพชรบูรณ์